ค่ะพวกหนู ที เค สองสี่ สามสาม ค่ะ จากวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการค่ะ วันนี้หนูจะมาอัปเดตเรื่อง Solar Cell Monitoring ค่ะ
เป้าหมายและวัตถุประสงค์นะคะ สามารถอ่านค่าของแผงโซลาร์เซลล์ได้ วัดค่าแรงดัน กระแส อุณหภูมิ และวัดความเข้มของแสงค่ะ แล้วก็สามารถรับค่าเอ่อรับส่งค่าผ่าน LoRa ได้ สามารถแสดงข้อมูลบนคลาวด์ได้ และแผงโซลาร์เซลล์ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ ความคืบหน้านะคะ ณ ปัจจุบันนี้ผลงานของพวกหนูอยู่ในขั้นตอนที่ สี่ นั่นคือขั้นตอนทดสอบและหาจุดบกพร่อง เพื่อแก้ไขปัญหาและปรับปรุงงานค่ะ ซึ่งขั้นตอนที่ผ่านมาจะมี สาม ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ หาข้อหาข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็หาสเปคของอุปกรณ์ค่ะ สอง ออกแบบระบบค่ะ แล้วก็ทดสอบอุปกรณ์กำหนดฟังก์ชันค่ะ สาม ทดสอบซอฟต์แวร์และพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ จากขั้นตอนเหล่านี้นะคะ พวกหนูได้เจอกับปัญหามากมายเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยต้องย้อนกลับไปในขั้นตอนที่ สาม เพื่อ recheck ว่ามันผิดพลาดตรงไหน แต่ว่าเรายังต้องดำเนินตามขั้นตอนที่ สี่ ต่อไปค่ะ เพราะว่าเราได้ไปพบกับสถานประกอบการมา ทางด้านสถานประกอบการได้บีฟจากลูกค้ามาว่า อยากให้เพิ่มพวก เอ่อระบบการทำงานส่งรับสัญญาณค่ะ จาก หก แผงโซลาร์เซลล์อะค่ะ เปลี่ยนเป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทำให้เราเนี่ยต้องมีการแก้ไขปัญหาค่อนข้างมากค่ะ แล้วก็มีการแก้ไขในจุดๆอื่น เช่น การส่งข้อมูลขึ้นเน็ตพายค่ะ แล้วก็การรับส่งข้อมูลที่มันยังไม่สมบูรณ์แบบค่ะ ค่ะ อันนี้คือสถานที่ที่เราไปทดลองนะคะ หรือว่าสถานที่จริงค่ะ จะเห็นได้ว่ามันเป็นสถานที่โล่งแจ้งนะคะ แล้วก็โซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยจะติดตั้งอยู่ในบริเวณที่มีน้ำขังค่ะ ซึ่งเป็นแก้มลิงค่ะ เวลาเราเข้าไปตรวจสอบเนี่ย เราต้องพายเรือเข้าไปค่ะ ถ้าเกิดน้ำสูงมากๆ เราต้องพายเรือเข้าไปเพราะว่ายน้ำไม่ไหวค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดน้ำลดอะค่ะ เราต้องเดินลุยโคลนเข้าไป ซึ่งขาหนูสั้นมาก มันค่อนข้างข้างที่จะทรมานค่ะ
ค่ะปัญหาที่พบนะคะ คือจะมีสภาพอากาศและระยะเวลาค่ะ การแก้ไขปัญหาของเรานะคะ คือปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานจริง และมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำงาน เพราะได้ลง การลงพื้นที่จริงได้เจอกับปัญหาที่เกิดขึ้น คือสภาพอากาศที่อยู่ในช่วงหน้าฝนทำให้มีปัจจัยอื่น ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น สภาพอากาศแปรปรวน ฝนตก หรือฟ้าผ่า อาจทำให้แผงเสียหายได้ ปัญหาที่เจอล้วนเจอในหน้าฝนค่ะ ทำให้อาจส่งมอบชิ้นงานไม่ทันค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรายละเอียดของชิ้นงานค่ะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นเซนเซอร์วัดความเข้มของแสงค่ะ เซนเซอร์วัดแรงดัน เซนเซอร์วัดกระแส แล้วก็เซนเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็จะมี Analog Control ค่ะ Analog Digital Multiplexer ค่ะ แล้วก็จะมี Step Down LoRa แล้วก็ Amplifier Module ค่ะ แล้วก็จะมี Power Supply มีบอร์ด Arduino แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่เราจะติดไว้กับตัวลูกของเราค่ะ คือตัวลูกเราจะไปติดไว้ที่ใต้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ ตัวนี้คือแบตเตอรี่เราใช้ไฟผ่านแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงเลยค่ะ ค่ะ อันนี้คือเราเปลี่ยนระบบการทำงานใหม่นะคะ อันด้านซ้ายมือเป็นระบบเก่าค่ะ ส่วน ด้านขวามือเป็นระบบใหม่เพราะว่าเหมือนที่เพื่อนได้พูดไปแล้วค่ะว่าเราไปพูดคุยกับสถานประกอบการ เมื่อก่อนที่เราพูดไปว่าเออมันจะส่งสัญญาณได้หกแผงใช่ไหมคะต่อตัวลูกหนึ่งตัว แต่ตอนนี้ตัวลูกหนึ่งตัวของเราอะค่ะ มันจะอ่ารับสัญญาณได้ หนึ่งจุดห้า กิโลก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเขาอะต่อไป หนึ่งจุดห้า กิโลเอ่อแผงที่อยู่ หนึ่งจุดห้า กิโลนั้นนะคะเรารับสัญญาณได้หมดเลย แต่ว่าถ้าสมมุติมันเกิน หนึ่งจุดห้า กิโลเราต้องเพิ่มตัวลูกไปอีกหนึ่งตัวค่ะ คืออ่าแผงแต่แผงแต่ละตัวนะคะ มันจะติดเซ็นเซอร์อยู่ เซ็นเซอร์แรงดัน เซ็นเซอร์วัดกระแส แล้วก็เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งคือเซ็นเซอร์วัดความเข้มของแสงใช่ไหมคะ เราจะติดไว้บริเวณอ่าพื้นที่ที่เราไปติดตั้งค่ะ เป็นโดยรวมเราไม่ได้ติดไว้ที่แผงค่ะ แล้วก็ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะคะ เราจะทำการเดินสายตั้งแต่แผงตัวแรกใช่ไหมคะ ที่เราติดตัวลูกไว้อะค่ะจนถึงตัวสุดท้ายที่ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะ เพื่อส่งสัญญาณเอ่อส่งข้อมูลนะคะ มาเก็บไว้ที่ตัวลูกของเราค่ะ ตัวลูกของเรานะคะ มันจะติดอยู่ไว้เออมันจะติดไว้ที่แผงโซลาร์เซลล์แผงแรกใช่ไหมคะ คือมันจะประกอบไปด้วย เอ็ม ซี ยู บวกตัว LoRa ค่ะ ตัว LoRa เป็นตัวส่งสัญญาณมาที่ตัวแม่ค่ะ ตัวแม่ก็จะมี อี เอส พี สามสิบสอง นะคะ กับตัว LoRa เพื่อรับส่งสัญญาณกับตัวลูก ตัวแม่ค่ะ มันต้องติดไว้ที่พื้นที่ที่มี Wi-Fi เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันต้องส่งข้อมูลขึ้นคลาวด์แล้วก็ส่งข้อมูลขึ้น NetPie ด้วยค่ะ
ค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบนะคะ คือปกติถ้าไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของเราในการติดตั้งหรือตรวจสอบ แต่ละครั้งจะมีค่าชาร์จเริ่มต้นที่ ห้าพัน ค่ะ ซึ่งขั้นตอนซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดของสถานที่ติดตั้ง แต่ถ้ามีอุปกรณ์ของเราเราจะสามารถรู้ได้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนที่มันชำรุดหรือเสีย ซึ่งจะประหยัดเวลาและประหยัดทรัพยากรคนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญกรรมการครับ
อ๋ออ๋อโอเค ก็เอ่อขอดูตรงหน้าระบบเก่าระบบใหม่แป๊บหนึ่งครับที่พี่สงสัยแป๊บนึงเอ่อตรงจุดที่ดึงเอ่อดึงตัวดึงตัวอ่าค่าพลังงานมาใช่ไหมเออตัวนั้นคือเราเราจ่ายไฟโดยโดยเอาไฟจากโซล่ามาเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคโอเคคือเป็นไอเดียที่ดีครับชอบชอบแล้วก็ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวรับสัญญาณก็คือเอ่อเป็นแบตเตอรี่
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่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 
ตัวนี้ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ค่ะ ตัวแม่มัน
อ๋อฮะ มันมันมันมีมันมี
ใช่
station อยู่แถวนั้นใช่ไหม
มันจะอยู่ มันอยู่ในเอ่อเหมือนประมาณว่า คือตัวนั้นอะค่ะ มันจะติดไว้ด้านนอกใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวแม่อะมันจะติดไว้พื้นที่ที่มีเอ่อ
ครับ อ่าเข้าใจเข้าใจเป็นเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นเหมือนแบบจุดเป็นเป็นจุดหนึ่งอ่ะเออนึกออกอยู่ที่ที่มีปลั๊กไฟมีอะไรอย่างงี้อ่าโอเคเข้าใจได้งั้นเรื่องพลังงานก็ไม่น่ามีปัญหาถูกไหมโอเคเพราะว่าตอนแรกถ้าใช้
ใช่ใช่ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
LoRa แล้วมันเป็นงานระยะไกลเรื่องพลังงานมันจะเป็นหัวใจสำคัญนะเนาะมันก็ต้องหาวิธีลดการใช้พลังงานแปลว่าก็ไม่น่ามีประเด็นแต่ลองทดสอบแล้วใช่ไหม
ลองแล้วค่ะ
โอเคงั้นก็ไม่ได้มีประเด็น เหลือแค่ส่งข้อมูลขึ้น NetPie แล้วก็ทดสอบบน NetPie
เออตอนเออส่งขึ้น NetPie อันนี้ก็ลองแล้วแต่ว่ามันส่งได้แบบพื้นฐาน ซึ่งมันแบบก็ยังไม่ได้ดีเท่าที่ต้องการนะคะ
พื้นฐานคือส่งยังไง
ส่งแบบหมายถึงว่าเอ่อ
คือพื้นฐานที่พวกหนูอยากจะทำคืออยากให้มันส่งได้สมบูรณ์ค่ะพี่ ซึ่งตอนคือแบบ
แล้วส่งสมบูรณ์คืออะไร
คือส่งให้แบบ
คือว่ามันมันส่งขึ้นไปได้แล้วค่ะ แต่ว่าที่พวกหนูอะต้องการจะให้มันแสดงหมายถึงว่าดูให้รูปแบบสวยงามอะไรพวกนั้น
ครับ ครับ อ๋ออาจจะแบบตอนนี้ส่งเป็น
ค่ะ
string pure ๆ แต่ตอนส่งอยากส่งเป็น JSON ขึ้นไปใช่ปะ
ก็ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะก็ได้ <laughs> ก็พี่ไม่เข้าใจความหมายของเราไง
ได้
ก็ก็เลยถามไง โอเค แต่ว่าตอนนี้ที่งานหลักๆ
ค่ะ
คือเหลือแค่ตรงจัดการ Data ตรง อี เอส พี ที่ส่งขึ้น NetPie
ใช่ค่ะเหลือตรงเดียว
โอ้งานก็เหลือไม่เยอะแล้วถ้างั้นนะครับ ก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดี ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมของพี่มีทางเทคนิคอีกหน่อยเนาะไอข้อมูลที่น้องบอกว่าตอนแรกกำหนดไว้แค่หกแผงนะครับแล้วตอนนี้สามารถรับได้ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลครับ ตรงนี้ได้ทดลองจำนวนข้อมูลที่ถูกส่งผ่านตัว
ค่ะ
LoRa มาหา master หรือยังครับ
อันนี้ก็ลองแล้วเหมือนกันค่ะคือได้แต่ว่าอ่าตอนแรกเราจะส่งเป็นทุกๆห้าวินาทีแต่เหมือนตอนนี้คือเราเปลี่ยนเพราะว่าเอ่อแผงมัน หนึ่งจุดห้า กิโลใช่ไหมคะเราก็เลยเปลี่ยนทุกๆสิบนาทีแทนเพราะว่าทุกๆสิบนาทีมันก็ไม่ได้มากหรือน้อยเกินไปในการที่จะ
โอเค
แสดงค่ะ
ก็คือใน สิบ นาทีนี้ก็คือมี Data ชุดเดียววิ่งไป
ใช่ค่ะ
จำนวนแผงกี่แผงก็ได้ในระยะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ถือเป็นข้อดีของโครงการนะครับ นี่ที่ฝากไว้
โอเคขอบคุณค่ะ
อาจจะลองทดสอบหาข้อจำกัดก็ได้นะ ว่าใน หนึ่งจุดห้า กิโลเนี่ยมันได้กี่แผงเพราะพี่ว่ามันมันน่าจะไม่จำกัด มันน่าจะไม่ใช่ มันน่าจะใช้คำว่าไม่จำกัดไม่ได้นะ คือปริมาณการแพ็คข้อมูลครั้งหนึ่งอ่ะมันมีจำกัดปริมาณของ payload data อยู่ ซึ่งอืมพี่ว่ามันมันต้องมีจำกัดอ่าอาจจะลอง test ไปเรื่อยๆก็ได้ ไม่ต้องอาจจะตอนในโครงการนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวลอง test ไปละ
หมายถึงว่าในระยะหนึ่ง หนึ่งจุดห้ากิโลใช่ไหมคะ
ครับ
มันไปได้แค่แนวแถวอะค่ะ เพราะว่ามันต่ออนุกรมกัน
อ่า
ซึ่งแผงแต่ละแผงมันก็น่าจะไม่ไม่เยอะหรือไม่น้อยกว่ากันมาก
คำถามก็คือแล้วมันกี่แผงไง
อ๋อเออ
<laughs> ในหนึ่งจุดห้า
พี่พี่
เอยจำจำ
กิโลอ่ะ
พี่
จำนวนแผง
พี่พ
ใช่
โอี่เค
อยากให้เรามองในมุมของข้อมูลนะครับ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่พี่กังวลคือตัวแพ็กเกจหนึ่งแพ็กเกจของ LoRa ที่ส่งไปส่งมาครับ มันจะต้องมีจำนวนข้อมูล Data ที่วิ่งไปด้วยระยะเวลาเท่าไหร่มากกว่า ที่น้องบอกว่าใน สิบ นาทีสามารถรองรับไอ้ หนึ่งจุดห้า กิโลได้แน่นอนเนี่ย แต่ความหมายคือมันส่ง Data ไปกับกี่รอบกี่ข้อมูล
อ๋อโอ
มากกว่าครับผมนั่นเน้นตรงนั้นมากกว่า
โอเค ได้
ขออนุญาตคำถามเดียวว่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันบกพร่อง คือตอนนี้เอา Data ขึ้นมาได้แล้ว เอาอะไรมาเป็นไม้บรรทัดที่บอกว่า อันเนี้ยต้องลงไปซ่อมแล้วนะ หรือไปเปลี่ยนแผงแล้ว อันนี้ดูจากอะไรเอ่ย
ตัว address มันจะเป็นคนส่งข้อมูลให้ฝั่งทางเอ่อบริษัทที่หมายถึงว่าสถานประกอบการของเราด้วย แล้วก็บริษัทลูกค้าที่เราไปติดตั้งให้อะค่ะ มันจะขึ้นของเขาด้วยหมายถึงว่าเอ่อเขาสามารถเปิดดูได้ในแอปของ NetPie หมายถึงว่า
เข้าใจค่ะ แต่ว่าจะดูว่า เอ้ย แผงมันเสียแล้ว เช่น เอ่อ ปริมาณไฟฟ้ามันอาจจะขึ้นแบบ หรือว่าส่งมาน้อยกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่มันควรจะมีประสิทธิภาพอะไรแบบเนี้ย เราดูยังไง
คือว่ามันจะมีการแจ้งเตือนเข้ามาค่ะ แล้วพอแจ้งเตือนเข้ามาใช่ไหมคะ แต่ละแผงอะมันข้อมูลของแต่ละแผงอะค่ะมันจะแจ้งเตือนเข้ามาสมมติว่าแผงที่หนึ่งมีการเสียหายมันก็จะแจ้งเตือนให้มาเข้ามาแล้วให้เราเข้าไปตรวจสอบอะค่ะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาที่จะตามหาว่าแผงไหนชำรุดค่ะ
แต่คราวนี้คำว่าเสียหายอะวัดยังไง คำว่าเสียหายวัดยังไงเอ่ย
หมายหมายถึงว่าแผงเสียหายเหรอคะ คือแต่
ก็
อ๋อดูจากเอ่อ กระแสแล้วก็แรงดันที่มันส่งมาที่เป็นกราฟอะค่ะ คือถ้าสมมุติมันเสียหายก็คือกราฟมันจะต่ำลงค่ะ เพราะว่ามันส่งมาค่ะแต่ละ แต่ละอันอะมันจะส่งมาเป็นคู่ใช่ไหมคะของกราฟแรกที่เราจะทำเราจะทำเป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร กราฟแท่งกราฟแท่งคือมันจะส่งมาสองสองสองอันก็คือเป็น โวลต์กับแอมป์ใช่ไหมคะคือมันจะส่งมาคู่กันนะคะตัวไหนที่ผิดปกติมันจะต่ำลงมาเราสามารถรู้ได้เลยค่ะ
ลองฝากฝากดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันว่าต่ำแค่ไหนต้องเข้าไปซ่อมบางทีเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปซ่อมทุกครั้งที่มันที่มันต่ำลง ลองหาค่าอาจจะศึกษา reference อะไรต่างๆ เพิ่มเติมอีกนิดนึง
เอ่อคือ
อันนี้ก็เป็นข้อแนะนำแล้วกัน <laughs> นะคะ ลองลองดูแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ครับ มีเพิ่มเติมไหมครับยังพอมีเวลา
ครับเข้าใจว่าที่ที่แว่นหมายถึงก็คืออาจจะแบบว่า use ไม่ใช่ user ทุกคนเนาะที่จะดูค่าสูงต่ำแบบที่เราดูอ่ะเป็นเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องมีค่ามาตรฐานถูกปะไม่ว่าใครที่จะต้องใช้งานแล้วควรจะรู้มาดูอ่ะเขาจะรู้ว่ามันผิดปกติหรือปกติอยู่
อ๋ออ๋อค่ะคือ แผง Solar เซลล์แต่ละแต่ละแผงอะค่ะมันมีสเปคของมันอยู่แล้วค่ะคือทุกคนที่ซื้อไปใช้อะจะรู้อยู่แล้วว่าสเปคมันคือเท่าไหร่แล้วก็มันสูงต่ำก็คือจะ เขาเขาเขารู้อยู่แล้ว
สมมติพี่เป็นคนชุยๆอ่ะพี่ซื้อมาแล้วพี่ไม่ได้อ่านสเปคเนี่ยพี่จะรู้ได้ไงมันมันจะเสียตอนไหนอ่ะ เข้าใจความหมายที่ทุกคนสื่อไหม
เออ เออเข้าเข้าใจแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> มันมันควรมีตรงนั้นบอกในในแอปพลิเคชันของเราไง
อ๋อ
อืม
ถ้า user รู้ก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าเราก็อาจจะคำนึงถึง user กลุ่มที่กว้างขึ้นนะอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่รู้หรือมานั่งอ่าน manual แบบเรา อ่ะ
ค่ะ
ครับ ตรงสถานที่ติดตั้งอะตอนที่คุณพูดถึงสถานที่ติดตั้งแล้วก็มีภาพขึ้นมาผมคิดว่ามันเป็นเป็นภาพที่เคลียร์ดีนะแล้วก็แบบว่าบ่งบอกถึงปัญหาซึ่งผมคิดว่าจริงๆตรงเนี้ยคุณสามารถเอามาเล่าเป็น story ของปัญหาแล้วก็ที่มาความสำคัญของโครงการคุณทั้งโครงการได้เลยด้วยซ้ำว่าในแต่ละครั้งรวมถึงตัวเลขที่คุณไปหามาด้วยว่าในแต่ละครั้งเขาต้องมีคนเข้าไปตรวจสอบเนี่ยครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทถูกไหมครับแล้วเขาต้องเข้าไปบ่อยมากน้อยแค่ไหนเพื่อมาตรวจสอบเรื่องตรงเนี้ยมีมีรู้ไหมเขาต้องเข้าไปบ่อยแค่ไหน
หมายหมายถึงว่าปกติแล้วถ้ายังไม่มีอุปกรณ์ของเราเหรอคะ
ใช่ที่คุณบอกครั้งละ ห้าพัน บาทที่เขาคุณจะต้องจ้างคนเข้าไปตรวจสอบอะ
ทุกๆหกเดือนจะเข้าไปตรวจสอบค่ะ
โอเค ครับผมทุกๆหกเดือนอ่าได้โอเคไม่ผมจะบอกว่าตรงเนี้ยคุณมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่ดีได้ว่าแบบว่าเอ้ยแล้วเขาต้องส่งคนเข้าไปตรวจทุกหกเดือนแล้วก็กว่าจะรู้ว่าแผงนึงเสียเนี่ยคือหมายถึงว่ามันก็อาจจะต้องกินเวลาปีนึงรู้ได้แค่สองครั้งว่าแบบว่าเออมันเสียหรือไม่เสียในขณะที่ระบบของคุณน่ะมันจะอัปเดตทุกเท่าไหร่สิบนาทีใช่ไหมที่มันส่งสัญญาณกลับมาเออตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่คุณเอามาสื่อสารได้ว่ามันเป็น
ใช่ค่ะ
value ของโครงการคุณที่ทำให้สามารถ maximize แบบ efficiency ของพวกแผงโซล่าที่มีอยู่เนี่ยได้เพิ่มเติมมากขนาดไหนแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าคุณสามารถคำนวณ cost ของตัวระบบทั้งชุดที่คุณจะเข้าไปติดตั้งได้เนี่ยเทียบกับการที่เขาต้องเสียปีหกเดือนครั้งเท่ากับปีละ หนึ่งหมื่น บาทที่เขาต้องเสียไปใช่ไหมครับอ่าแล้วเทียบกับระบบของคุณที่เขาไปติดตั้งเนี่ยเขาจะง่ายแค่ไหนแล้วก็ประสิทธิภาพที่จะเพิ่มขึ้นบวกกับต้นทุนที่ลดลงมันก็จะทำให้สามารถสื่อสารได้ว่าเออชุดของคุณมันมันช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหนที่เห็นภาพชัดเจนแล้วก็เป็นรูปธรรมมากขึ้นเนาะครับนี้เมื่อกี้ตอนพูดถึงขั้นตอนการดำเนินงานผมเปิดหน้าสไลด์นั้นแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ที่เป็นตารางตรงนี้ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะเดือนที่ห้านี่คือเดือนไหนนะตอนนี้อยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะ
ก็ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มประมาณเดือนเมษาค่ะ แล้วก็ไล่มาจนถึงปัจจุบันนี้คือขั้นตอนที่สี่เดือนกรกฎาค่ะ
เมษา ตอนนี้เราอยู่เดือนสี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วีคสองสามประมาณนี้
จบที่เดือนกันยาพอดีค่ะ จะอยู่ในกำหนดเวลาพอดี
โอเคอ่ะได้ครับได้ได้แล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกันอาจจะแบบเราอธิบายตรงนี้ผมอาจจะตามไม่ค่อยทันนะคุณพูดถึงข้อหนึ่งสองสามสี่อะไรสักอย่างใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แต่ว่าพอมันขึ้นอันนี้มาแล้วผมผมลิงก์ไม่ถูก
ก็ช่วงเดือนแรกเนี่ยพวกเราจะเอ่อหาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่เราจะทำค่ะ แล้วก็หาสเปคของอุปกรณ์ค่ะ
ได้
ส่วนเดือนที่สองเนี่ย
ไม่ไม่เป็นไรครับ โอเค <laughs> ได้ได้ได้พอเข้าใจแล้วแต่ว่าเออพอยก็คือครั้งหน้าถ้าคุณจะอธิบายคุณก็อาจจะให้มันลิงก์กันมากกว่านี้เนาะแบบว่าคนฟังจะได้ follow ตามคุณได้ทันมากขึ้นแล้วก็อันสุดท้ายครับเมื่อกี้คุณพูดถึงปัญหาเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่ค่ะ
ว่าในช่วงที่ฝนตกเนี่ยมันจะทำให้คุณไม่สามารถเข้าไปทำงานหรือทำงานได้ยากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วในช่วงถัดไปที่คุณจะต้องหาประสิทธิภาพหรือว่าเข้าไปทดสอบอะไรเงี้ยซึ่งมันมันก็เข้าหน้าฝนที่ฝนตกมากขึ้นเรื่อยๆเนาะมีแนวทางป้องกันหรือแก้ไขปัญหายังไงเหรอ
แต่ตอนนี้พวกเรากำลังคิดหาทางแก้ไขปัญหากันอยู่ค่ะพี่ อยู่ในช่วงกระบวนการแก้ไขปัญหาค่ะ เพราะเพราะว่ามันเพิ่งเข้ามากำลังคิดกันอยู่ อ๋อได้เดี๋ยวจะกลับไปคิดเลยค่ะพี่คืนนี้เลยค่ะ
โอเค อ่าได้ก็เพราะเพราะว่ามันเป็นความเสี่ยงที่ดูเห็นได้ชัดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆถูกไหมอืมก็ลองลองหาวิธีการดูว่า มันจะทำยังไงให้ให้ไม่ใช่ว่าเราไม่สามารถส่งมอบงานได้อะแต่มันจะมีวิธีอื่นที่เราจะสามารถทำงานภายใต้สถานการณ์แบบนี้ได้ไหม